ฉีกทุกกฎที่เคยมี Infinix Note 8 smartphone เรือธงรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ Infinix มาพร้อมกับสเปคเทพสะใจ ในราคาไม่เกิน 5,000 บาท จะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกันกับผมแม็กจาก TechHangOut อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิว Infinix Note 8 smartphone เรือธงรุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มจากแบรนด์ Infinix นะครับรุ่นนี้เปิดตัวมาแล้วนะครับกับราคา 4,590 บาท เตรียมที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 30 ตุลาคมในช่องทาง Lazada นะครับถือว่าเป็น smartphone ที่มีกระแสตอบรับดีมากๆและผมกล้าการันตีเลยว่าณวินาทีนี้ไม่มีใครให้สเปคที่ดีขนาดนี้ใน range ราคานี้อีกแล้วสำหรับเจ้า Infinix Note 8 รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่เหมาะมากๆสำหรับสายคอนเทนต์หรือว่าสายเกมนะครับอีกทั้งยังมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มอย่าง CPU MediaTek HELIO G80 ซึ่งหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าชิปเซ็ตรุ่นนี้มีความแรงที่ไม่ธรรมดาเหมาะกับสายเกมมากๆและรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,200 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ Type C และมาเอาใจคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงด้วยระบบเสียงลำโพงคู่อย่าง DTS Surround นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันว่าเจ้า Infinix Note 8 รุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ดีไซน์ของเจ้า Infinix Note 8 รุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Infinix Note 8 รุ่นนี้เนี่ยผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นใน range ราคาไม่เกิน 5,000 ที่มีดีไซน์ที่พรีเมียมมากๆและก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหา smartphone หน้าจอใหญ่ๆสักรุ่นหนึ่งใน range ราคาไม่เกิน 5,000 บาทสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับแล้วก็สีที่ผมได้มาใช้งานเนี่ยจะชื่อสีว่า Silver Diamond นะครับเวลาสะท้อนแสงก็จะมีการขัดเงาคล้ายๆกับเพชรมีลวดลายที่ดูทันสมัยแล้วก็มีความพรีเมียมอยู่ในตัวนะครับด้านหลังเนี่ยวัสดุที่เขาใช้จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังจะมีการวางตำแหน่งกล้องทั้งหมด 4 เลนส์บวกกับไฟแฟลชนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการวางตำแหน่งกล้องถือว่าทำออกมาได้ดูดีทันสมัยไม่ดูเกะกะดีไซน์ผมค่อนข้างรู้สึกชอบนะครับเขาทำออกมาได้ดูหรูหราดูพรีเมียมเวลาที่เราถือใช้งานมือเดียวเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยมือแล้วก็งานประกอบทุกอย่างถือว่าทำออกมาได้ลงตัวบริเวณด้านขวามือนะครับผมจะมีตำแหน่งของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับบริเวณตรงปุ่ม power เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับการสแกนลายนิ้วมือก็ไม่ดูก้องแกงหรือว่าดูช้าแต่อย่างใดเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสแกนลายนิ้วมือได้ไวมากๆนะครับแล้วก็นอกจากการสแกนลายนิ้วมือที่ไวแล้วเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยนะครับยังมีการปลดล็อกด้วยใบหน้าอีกด้วยมาทางด้านซ้ายนะครับตัวเครื่องจะมีตำแหน่งของสล็อตใส่ซิมนะครับซึ่งเราสามารถใส่2ซิมเพิ่ม memory card ได้นะครับด้านบนอันนี้น่าเสียดายนิดนึงไม่มีตำแหน่งของไมโครโฟนนะครับส่วนด้านล่างจะมีตำแหน่งของพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C มีตำแหน่งของรูหูฟัง 3.5 และก็มีตำแหน่งของไมโครโฟน บวกกับลำโพงหลักนั่นเอง เมื่อเราพูดถึงลำโพงแล้วเนี่ยนะครับในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงคู่ มาพร้อมกับระบบเสียง DTS ซึ่งต้องบอกเลยว่าลำโพงคู่รุ่นนี้เนี่ยมีมิติที่ดีมากๆลำโพงคู่ 2 ตัว ตัวหลักจะอยู่ทางด้านล่างของตัวเครื่องนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับตรงใกล้ๆกับกล้องหน้านะฮะเสียงลำโพงหลังจากที่ผมได้ลองใช้งาน ต้องบอกเลยว่ามีลำโพงที่ดังมากๆ มิติเสียงดีมากครับผมเอาไปทดสอบเกมแล้วก็ลองเล่นเกม pubg มีการแยกตำแหน่งของคนเดินซ้ายขวา หรือว่ามีการแยกตำแหน่งรายละเอียดต่างๆ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม หรือว่าคนที่ชอบดูคอนเทนต์ต่างๆสำหรับ Infinix Note 8 นะครับทางด้านของหน้าจอนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.95 นิ้วนะครับมาพร้อมกับแผงหน้าจอ IPS LCD นะครับพร้อมความละเอียดที่ HD+ นะครับหน้าจอรุ่นนี้เท่าที่ผมลองใช้งานมารู้สึกว่าค่อนข้างชอบนะหน้าจอเฉดสีเนี่ยไม่ได้จืดมาพร้อมกับจอ IPS แล้วก็ความละเอียด HD ก็จริงแต่ว่าเฉดสีจอเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับเวลาที่เราเพ่งลงไปเนี่ยนะครับพิกเซลอาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่ว่าการที่เรามองลงไปเนี่ยคุณภาพหน้าจอถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ไม่มีอาการแตกเรื่องของหน้าจออันนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าท่านซื้อไปแล้วหน้าจอจะจืด ทางด้านของการทัชสกรีนนะครับรุ่นนี้ถือว่ามีการทัชสกรีนได้ตอบสนองมือมากๆนะครับเอาไปเล่นเกมอย่าง Free Fire การสับ scope การกดลงไปถือว่าแม่นยำแล้วก็ตอบสนองมือได้ดีในส่วนหน้าจอรุ่นนี้นะครับการออกแบบด้านหน้าเนี่ยนะครับขอบจอก็ถือว่ามีการออกแบบออกมาได้ดี การวางตำแหน่งของกล้องหน้าก็ไม่ได้ดูเทอะทะเวลาที่เราใช้งานไม่ได้มาบดบังการใช้งานมากจนเกินไปนะครับแล้วก็บริเวณขอบจอดำๆอย่างเงี้ยถือว่ามีการออกแบบดีไซน์มาขอบจอสีดำแทบจะไม่มีเลยนะครับเรื่องของดีไซน์รุ่นนี้ผมถือว่าทำออกมาได้โอเค แล้วก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะมากๆสำหรับใครที่หา smartphone ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครที่เน้นดูคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Line TV รวมไปถึง Netflix ถ้าชอบคุณภาพเสียงที่กระหึ่มรุ่นนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผมถัดมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคกันบ้างนะครับทางด้านของสเปคของ Infinix Note 8 รุ่นนี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มบ้าบอคอระคังสุดๆนะครับรุ่นนี้มีชิปเซตอย่าง MediaTek HELIO G80 ที่มีคุณภาพหรือว่าความแรงที่ดีมากๆ เหมาะมากกับคนที่เน้นใช้งานทั่วไปผมมองว่าเหลือๆเลย แล้วก็คนที่ชอบเล่นเกมเท่าที่ผมลองทดสอบทำออกมาได้ดีเลย รุ่นนี้มีแรมมาให้6 GB นะครับแล้วก็มีรอมมาให้ 128 GB ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับราคาจำหน่าย นอกจากนั้นในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,200 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบชาร์จไว 18 วัตต์ รุ่นนี้รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5G นะครับ มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 ครอบทับด้วย XOS ของทาง Infinix เองนะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์ผมกล้าการันตีเลยว่าการใช้งานความลื่นไหล แล้วก็ความเสถียร XOS ของ Infinix ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอน จะว่าผมอวยก็ได้แต่ว่าปลายทางคนที่ใช้ Infinix อยู่ก็จะรู้กันดีว่าผมพูดจริงหรือว่า ไม่พูดจริงนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับรุ่นนี้ก็ใส่มาให้ครบเลยนะครับหลักๆ อย่าง gyroscope ก็ใส่มาให้นะฮะใครที่ชอบเล่นโปเกมอนโกใครชอบเล่น PUBG รุ่นนี้บอกเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอน และเท่าที่ผมลองใช้เล่นเกม PUBG เรื่องของ gyro ค่อนข้างทำออกมาได้ smooth เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชอบดู Netflix นะครับรุ่นนี้นะครับน่าเสียดายนิดนึง Level Security จะเป็น L3 นะครับคุณจะไม่สามารถดู Netflix ความละเอียดสูงได้เรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับรุ่นนี้สำหรับใครที่ชอบโคลนแอปก็สามารถที่จะโคลนแอปได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่า Instagram รุ่นนี้สามารถโคลนได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่จะโคลนเกม หรือว่าโคลนแอปไลน์เนี่ยเท่าที่ผมลองใช้งานมาน่าเสียดายนิดนึงไม่สามารถที่จะโคลนได้สำหรับใครจะแบ่งหน้าจอการใช้งานเป็น 2 หน้าจอแอปพลิเคชันพร้อมกันเล่น Facebook บวกกับดู YouTube ในรุ่นนี้ก็รองรับการใช้งานนั้นนะฮะทางด้านของการเล่นเกมนะครับ Infinix Note 8 รุ่นนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆกับสายเกม และผมได้ทำคลิปทดสอบเกมต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ไปดูสามารถที่จะเปิดดูได้นะครับรุ่นนี้เท่าที่ผมลองทดสอบ Dead by Daylight นี่ครับสามารถเล่นได้สบายๆแต่ถ้าให้แนะนำจริงอยากให้มัน smooth เนียนตาจริงๆเนี่ยให้ปรับเป็นกลางแล้วก็เปิด 60 FPS สำหรับใครที่เล่น Genshin Impact นะครับรุ่นนี้เท่าที่ทดสอบบอกเลยว่าปรับ 60 เฟรมเล่นได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอน ใครเล่น ROV นะครับรุ่นนี้เสียดายนิดนึงไม่สามารถเปิด 60 เฟรมได้แต่เท่าที่ลองเล่นก็สามารถเล่นแบบ 30 เฟรมได้ และสำหรับใครที่เล่น PUBG นะครับรุ่นนี้สามารถเปิดภาพกราฟิกได้ระดับ HD frame rate ระดับสูงนะครับเล่นได้ smooth เล่นได้เนียนตา สามารถปรับเป็นมุมมองบุคคลเดียว หรือว่าสามารถปรับเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 เล่นได้สบายๆในส่วนของ Garena Free Fire นะครับรุ่นนี้เท่าที่ผมลองใช้งานต้องบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นมากๆนะครับปรับภาพเป็นระดับสูงสุด เปิดเค้าโครงการสัมผัสการสับ scope รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีติดมือมากๆ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบเล่นเกมตัวชิปเซ็ต MediaTek Helio G80 จะทำให้คุณเล่นเกมได้ดีแน่นอนนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับเท่าที่ผมลองทดสอบใช้งานเล่นเกมต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงเนี่ยจะกินแบตอยู่ราวๆประมาณ 12%ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิก็ไม่ต้องกลัวนะครับเท่าที่ผมลองทดสอบอย่างเกม Genshin Impact เนี่ยเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับแบตจะกินอยู่ราวๆประมาณ 5%แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิเนี่ยก็จะอยู่ราวๆสูงสุด 40 แล้วก็ถ้าเล่นเกมอื่นๆที่รวมกันที่ผม test เนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ 40 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของตัวเครื่องอุณหภูมิความร้อนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนหนึ่งความเจ๋งของเจ้ารุ่นนี้นอกจากที่จะเล่นเกมได้ลื่นไหลแล้วก็ควบคุมความร้อนได้ดีนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของฟีเจอร์ Magic Button ที่มีอยู่ในโหมดเกมของ Infinix รุ่นนี้นะครับซึ่งฟีเจอร์ Magic Button อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมาเป็นปุ่มช่วยยิงได้นะครับซึ่งเจ๋งมากๆเหมาะกับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมแนว FPS อย่างเช่น PUBG หรือว่า Free Fire ซึ่งเราสามารถที่จะปรับให้ปุ่มนี้เนี่ยนะครับมาเป็นปุ่มช่วยยิงหรือว่าปุ่มช่วยเล็งได้เลยนะครับซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆและฟีเจอร์นี้นะครับเราจะเห็นได้เพียงแค่สมาร์ทโฟน gaming เท่านั้นนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายเกมได้ฟีเจอร์นี้เข้าไปช่วยต้องถูกใจแน่นอนในส่วนของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้เท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า แบตอึดมากๆ แบต 5,200 มิลลิแอมเนี่ยถ้าคุณเน้นเล่นเกมบ้าง ดู YouTube บ้าง ดู LINE TV บ้างนะฮะเล่น Facebook ดู feed ข่าวบ้างเนี่ย1วันเหลือๆนะครับ1วันเหลือๆแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ 6-7 ชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะครับทางด้านของการชาร์จแบตนะครับเท่าที่ผมลองชาร์จดูเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆก็เต็มร้อยนะครับก็ถือว่าไม่ได้ชาร์จช้าจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ชาร์จเร็วจนเกินไปกับแบต 5,200 มิลลิแอมสำหรับเรื่องการถ่ายภาพนะครับ Infinix Note 8 รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาพร้อมกับกล้องหลังที่จัดเต็มมากๆนะฮะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 4 เลนส์แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าทั้งหมด 2 เลนส์นะครับในส่วนของกล้องหลังรุ่นนี้ก็ถือว่ามีเลนส์มาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมีเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้าน มาพร้อมกับเลนส์ macro มาพร้อมกับเลนส์ portrait แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ AI นะครับส่วนกล้องหน้าจะมาพร้อมความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านที่ผมลองทดสอบรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับโหมดการถ่ายภาพที่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบโหมด Pro นะครับการถ่ายภาพแบบ AI ที่แยกซีนออกมาได้เยอะมากๆนะครับก็การถ่ายภาพในส่วนของการถ่ายสติ๊กเกอร์ AR การถ่าย Portrait รุ่นนี้ก็มีมาให้หมดนะครับแล้วก็รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกด้วยเท่าที่ผมจำได้ที่ทาง Infinix ใส่ในส่วนของการถ่ายภาพกลางคืนหรือว่า Night Mode มาให้ เรื่องการถ่ายภาพเท่าที่ผมลองทดสอบกล้องหลังเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ white balance นะครับผมความคมชัดนะฮะแล้วก็เรื่องของ dynamic เนี่ยถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมลองใช้งานแล้วผมรู้สึกยังขัดใจอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ HDR เวลาที่เราถ่ายท้องฟ้ารายละเอียดท้องฟ้าเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นแต่เท่าที่ลองทดสอบ หรือว่าลองใช้งานก็ถือว่า happy แล้วแหละกับราคานี้ที่เขาให้มานะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับเรื่องของกล้องหลังผมมีข้อตินิดนึงก็คือเขาไม่ได้ใส่เลนส์มุมกว้างมาให้อาจจะขัดใจใครหลาย ๆ คนนิดนึงเพราะว่าเวลาที่เราต้องการที่จะเก็บเลนส์มุมกว้างเนี่ยเราอาจจะต้องถอยมาเยอะพอสมควรเลย ก็ถือว่าน่าเสียดายนะ ถ้ารุ่นนี้ใส่เป็นเลนส์มุมกว้างมาเนี่ยจะดีกว่านี้นะ เรื่องการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมลองทดสอบเนี่ยนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่ามีฟีเจอร์ถ่ายวิดีโอมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบสั้นที่มีเอฟเฟกต์เสียงมาคล้ายๆกับ TikTok เลย ให้เราสามารถที่จะออกแบบวิดีโอแบบสั้นๆของเราให้เป็นตัวตนของเราได้นะครับ มีเอฟเฟกต์การใช้งานมาเยอะมากๆนะครับ การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะมีฟีเจอร์มาให้เยอะแล้วเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด 2K ได้ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ อันนี้ถือว่าเจ๋งมาก ๆ ซึ่งสมาร์ทโฟนในราคานี้ไม่มีใครให้ฟีเจอร์นี้มาแน่นอนนะครับ ต่อมาในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ ในส่วนของกล้องหน้ารุ่นนี้นะครับผม เท่าที่ผมลองใช้งานความละเอียด 16 ล้าน ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ มุมค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีโหมดการถ่ายภาพมาให้เราใช้เยอะมากๆนะครับ มีในส่วนของการถ่ายภาพแบบ AR sticker นะครับที่เราสามารถถ่าย AR sticker ได้นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด 2K ได้ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ แต่เท่าที่ผมลองทดสอบการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้ารุ่นนี้ก็มีภาพที่โอเคนะครับ skin tone อาจจะไม่ได้ดูฟุ้งฟิ้งมาก แต่ความคมชัดที่ได้มุมกล้องที่ได้รุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย เอาเป็นว่าในเรื่องของการถ่ายภาพรุ่นนี้เมื่อเทียบกับราคา 4,590 บาท และฟีเจอร์ที่เขาให้มา ถือว่าคุ้มค่าม มากๆ มีโหมดการถ่ายภาพมาให้ครบจบในรุ่นเดียว เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานเจ้าเรือธงรุ่นล่าสุดของ Infinix อย่าง Infinix Note 8 ถือว่าเป็น smartphone ที่คุ้มมากๆนะฮะกับราคาจำหน่าย 4,590 บาท จริงๆ ถ้าเราดูสเปคแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาดูรีวิวผมก็ได้นะครับ เพราะว่าสเปคที่เขาอัดมาไม่มีใครกล้าให้สเปคแบบนี้อีกแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของชิปเซ็ต MediaTek Helio G80 ยังไม่มีใครที่กล้าให้ใน range ราคานี้เลยนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาก็ถือว่าค่อนข้างชอบนะครับลำโพงเสียงดังหน้าจอใหญ่แบตเยอะเล่นเกมลื่นนะครับแล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องที่มีฟีเจอร์มาให้เราได้ใช้งานเยอะมากๆ ผมว่าสำหรับใครที่ดูรีวิวของผมไปแล้วก็ไปซื้อเนี่ยน่าจะชอบสำหรับเจ้ามือถือรุ่นนี้นะครับจุดสังเกตผมมีให้ไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของ body ด้านหลังนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเฉพาะสี Silver Diamond หรือเปล่านะครับมันติดรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายสำหรับข้อที่ 2 คือเรื่องของหน้าจอนะครับถ้าเขาใส่เป็นหน้าจอแบบ Full HD มาเนี่ยน่าจะ work กว่านี้นะครับแล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของกล้องนะฮะที่ไม่สามารถถ่ายในมุมกว้างได้ อันนี้อาจจะรู้สึกขัดใจสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพนิดนึงนะครับนอกนั้น Infinix Note 8 ถือว่าเป็น smartphone ที่เหมาะแล้วก็คุ้มค่ามากๆ กับการเสียเงิน 4,590 บาท ผมเชื่อว่าถ้าใครซื้อไปคุณจะต้องชอบอย่างแน่นอน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจ Infinix Note 8 ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับ เริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 30 ตุลาคมนะฮะผ่านช่องทาง Lazada นะครับยังไงพิกัดร้านค้าผมไปทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถที่จะเข้าไปเปิดซื้อกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเกมก็สามารถที่จะไปเปิดชมคลิปเกมที่ผมทำไว้ได้เลยอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เราจะได้มาพบกันบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ